นอกแผนที่วันนี้เราจะพาไปจังหวัดน่าน ที่ที่เราจะพบกับอาชีพบนพื้นที่สูงที่สร้างรายได้ หลักแสนถึงหลักล้านบาทต่อปี สังคมและวัฒนธรรมที่หลากหลาย ธรรมชาติที่พวกคุณยากจะได้เห็นแต่อยากจะได้พบ จากภูเขาหัวโล้นกลายเป็นป่าธรรมชาติได้อย่างไร เราจะมาหาคำตอบกันในคลิปนี้ ผมอยากจะแนะนำเรื่องราวของ สวพส ชื่อย่อเขา อยากแนะนำคนคนนี้มาก คนคนนี้คือสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง เขาทำอะไรที่นี่ โอ้ ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่เขาต้องการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเรื่องราวของ สวพส เขาใช้องค์ความรู้แบบโครงการหลวง คุณคุ้นหูกันบ้างไหม ใช่ การเข้าใจเข้าใจแต่ละพื้นที่ว่าพื้นที่นั้นเป็นอย่างไร เขาทำยังไงพื้นที่เขาเอาแผนที่มาเลย แน่นอนครับแผนที่นี้ระบุว่าแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่มีปัญหาอะไรบ้าง พลอตลงไปบนแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดทำไมต้องแต่ละจุด อยู่จังหวัดเดียวกันมันไม่เหมือนกันเหรอใช่ขนาดคนละบ้านยังไม่เหมือนกันเลย คนแต่ละคนนิ้วมือยังไม่เท่ากัน และภาษาอะไรกับพื้นที่ครับ มันต้องไม่เหมือนกัน เขาก็พลอตปัญหากันว่า แต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่มีปัญหาอะไรน่าวิเคราะห์ปัญหาแล้วหาวิธีแก้ไขปัญหาจากการวิเคราะห์ เมื่อวิเคราะห์ได้แล้ว จึงเข้าใจว่าพื้นที่นั้นเป็นยังไง ปัญหาคืออะไรอ่ะ เข้าใจพื้นที่ดังนี้ต้องเอาอะไรไปรักษาล่ะแน่นอนต้องเอาองค์ความรู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ เข้าไปถึงพื้นที่เข้าไปหาบุคคลในพื้นที่เข้ายังไง เสียบปลั๊กต่ออืมแบตเตอรี่เอา memory เข้าไปเลยแหมทำได้อย่างนั้นคงจะดี ปัจจุบันทำไม่ได้หรอกครับ ต้องเอาคนเข้าไป ดังนั้นใครเล่าจะเป็นคนกล้าหาญเข้าไปอยู่ดีจะมีคนเคาะประตูหน้าบ้านคุณแล้วบอกว่าคุณครับสวัสดีครับ ผมเอาความรู้มาฝาก ผมเอาเงินมาให้ คุณจะเชื่อเขาไหมล่ะ
เราเป็นเจ้าหน้าที่ของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง คือหน้าที่หลักๆก็คืองานในเรื่องของการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูง ให้เขามีความอยู่ดีกินดี แล้วก็มีอาชีพสามารถอยู่กับธรรมชาติที่เขามีอยู่ได้
เอาละครับเริ่มต้นจากการเข้าพื้นที่นี่แหละการนำข้อมูลเข้ามาวิเคราะห์ส่งหน่วยกล้าตายที่บอกเข้าไปแทรกซึมทำตัวเหมือน spy เลยแม่แต่สายลับคนนี้ต้องเข้ายากหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยเล่าให้เราฟังว่าอยู่มาเกือบสิบปี ปีแรกๆเนี่ยเข้าไปในชุมชนก็ต้องบอกเลยว่าเจอเจ้าหน้าที่สิบคนพูดเหมือนกันหมดครับทุกคนว่าปัญหาคือไม่มีใครเชื่อก็ใครจะไปเชื่อเราก็เพิ่งเจอหน้ากันแต่ประเด็นคือเขาไม่เชื่ออยู่เป็นปีๆเลยนะครับไม่ใช่เป็นวันไม่ใช่เป็นเดือนแต่เป็นปีๆชาวบ้านเจอเจ้าหน้าที่หน้าใหม่ แน่นอนครับเขาก็ไม่ใส่ใจ ดังนั้นอยู่ดีจะบอกว่าคุณครับผมจะมาช่วย ไม่มีใครเขาเชื่อหรอกครับ ดังนั้นการเข้าถึงสวพส จึงต้องใช้เวลามากกว่าคนพื้นที่จะยอมเชื่อใจ แล้วการเชื่อใจก็ไม่ได้แปลว่าเชื่อใจทั้งหมดด้วย มีเชื่อใจแค่อาจจะคนแรกเหมือนหน่วยกล้าตายของเขาเหมือนกันของคนในพื้นที่ว่าคนคนนี้คือหน่วยกล้าตายที่จะมาเชื่อใจสวพสนับเป็นการใช้ใจแลกใจ
จริงๆนะตอนแรกเข้าไม่ค่อยได้นะพี่
ยังไงครับยังไง
เขาไม่คุยด้วยผมใช้เวลาเป็นปี
หนึ่งปี
เป็นปีผมก็ พยายามอย่างนั้นอ่ะ <coughs> คุยด้วยพยายามจะคุยด้วย
แล้วเขาทำไง
เขาหันหลังให้
หันหลังให้เลยเหรอไม่คุยด้วยเลยอย่างเงี้ย
เออ ไม่คุยด้วย
โหแล้วทำไงให้เขาหันมามีตัวตนอ่ะ
จนสุดท้ายมันเป็นช่วงเวลาปรับเปลี่ยนพี่คือผู้ใหญ่คนปัจจุบัน
คนปัจจุบัน
ผู้ใหญ่หนึ่งครับอืมมันทำให้การสื่อสารเรื่องเรื่องของการประสานงานเนี่ยได้ว่องไวขึ้น
ถ้าผู้นำเห็นด้วยเนี่ย การทำงานก็จะง่ายแล้ว เพราะนั้น
อือฮึ
เวลาที่เจ้าหน้าที่เราเข้าไปอยู่ในชุมชนน่ะ เขาต้องมองหาแล้วว่า เขาจะต้องเข้าหาใครคนแรก อะไรที่เป็นปัญหาสำคัญอันดับแรกที่เราต้องทำด้วยกันก่อน
จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนแบบว่าไม่เอาด้วยกับเราไงพอแกเห็นอ๋อมันสำเร็จขึ้นมานี่ขึ้นมาเนี่ยแกเริ่มเข้ามาหาเราละโดยที่เราไม่ต้องไปหาแก
อืม
ที่บอกส่วนหนึ่งก็คือเราเรียนรู้จากหลักการทำงานโครงการหลวงเนาะ เพราะเราเราต้องบอกตลอดว่าโครงการหลวงเป็นต้นแบบการทำงานของเรา
โอเคเข้าใจกัน
อย่างโครงการหลวงเนี่ยอยู่มามากกว่าห้าสิบปี
มากกว่าครับ
เพราะนั้นเรามีต้นแบบที่ดี
อืม
เรามี กระบวนการทำงานที่ที่เขาสอนเรามาอยู่แล้วอะ
สวพสเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยงาน ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็บุกทะลวงฟันดูดูความรู้ต้นแบบจากโครงการหลวงเอามาวิเคราะห์แล้วเอามาวางแผน
ใช่ค่ะ
เอาละเมื่อเข้าใจเข้าถึงพื้นที่แล้วมันจึงจะเกิดการศรัทธาเชื่อมั่นเห็นไหมครับว่าเขาไม่ได้ใช้เวลาแค่ แป๊บเดียว ดังนั้นการเข้าใจเข้าถึงมันถึงทำให้เกิดการพัฒนาบูรณาการการเข้ามาใช้องค์ความรู้ต่างๆร่วมกันทำให้เกิดการพัฒนาต่อยอดที่สำคัญคือแล้วเขาทำยังไง เริ่มต้นกันที่บ้านขุนสถานครับที่นี่เป็นหมู่บ้านพี่น้องชาวม้งพูดเลยว่าเขาอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงพันเมตร ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำอาชีพอะไรเขาปลูกกะหล่ำปลีปลูกผักกาดขาวปลูกข้าวโพดโอ้โหต้องบอกเลยว่าไอ้นี่แหละตัวดีเลย คิดดูว่าปลูกสิบไร่หรือปลูกยี่สิบไร่มันก็ได้เงินสักหมื่นสองหมื่นต่อคนนะ คนหนึ่งอยากได้เงินสักแสนหนึ่งต่อปีต้องปลูกกี่ไร่ล่ะ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ทวีคูณไปเรื่อยๆถ้าหนึ่งร้อยคนล่ะจะปลูกเท่าไหร่คิดดูแน่นอนนั่นแหละทำให้เกิดปัญหาคือเขาหัวโล้นอย่างที่ว่าแต่ มันเกิดอะไรขึ้น กับการเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดแค่นิดเดียวชีวิตก็เปลี่ยนได้เลย ประเด็นคือเขาทำกันยังไงครับ เขาอยู่พื้นที่สูงใช่ไหมอากาศเขาหนาวไงเขาก็ปลูกเกษตรแบบใหม่ อากาศหนาวๆก็ต้องปลูกพืชเมืองหนาวสิ แต่ว่าเขาปลูกในระบบที่เรียกว่าระบบโรงเรือนอืมเขาเรียกว่าการปลูกแบบประณีตเข้าใจเขาประณีตไหมครับ ประณีตเนี่ยตามความหมายของราชบัณฑิตยสถาน หมายถึงความละเอียด ความบรรจงในการสร้างงานในการทำอะไรสักอย่าง เช่นกันเกษตรแบบประณีตก็คือการใช้ความละเอียด ความบรรจงในการสร้างผลผลิตอ่าเช่นอะไรบ้าง องุ่นไร้เมล็ด น่าสนใจเคยรับประทานไหมหวานหวานหอมหอมรสชาติดีใช่ไหมครับหรือพริกหวานว้าวใครจะเชื่อนี่คือที่สูงปลูกได้ดีครับพืชเหล่านี้ใช้น้ำน้อยที่สำคัญคือใช้พื้นที่น้อยและสร้างรายได้ที่คุ้มค่า
ทำให้เราได้เงินเยอะ เยอะกว่าทำข้าวโพด
อืม
ค่ะกะหล่ำอะไรพวกนี้ค่ะ
รวยยัง
ยังไม่รวยค่ะ
แล้วมีความสุขยัง
<laughs> มีค่ะ
มากไหม
มากค่ะ
ทำแบบว่าสบายๆมันทำทุกวันแต่มัน มันงานเบา
อ๋อ งานเบา
ไม่ได้ต้องทำแรงไม่ต้องไอ้แบกแบกหนักอย่างนี้
ครับ ครับ
เปลี่ยนจากไอ้ที่เป็นการทำไร่เลื่อนลอยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันทำไร่ที่ใช้พื้นที่จำกัดให้ผลให้เขาเรียกให้ผลผลิต คุ้มค่ากับพื้นที่เดียว
ดูอย่างบ้านห้วยโทนครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกปลูกแต่ข้าวไร่นะใช้พื้นที่ทั้งดอยขนาดใช้พื้นที่ทั้งดอยยังปลูกไม่พอกินเลยสวพสเขาก็เลยปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยนอาชีพปรับเปลี่ยนวิธีคิดด้วยให้เป็นอาชีพทางเลือกใหม่ผมไปเจอพี่คนหนึ่งเมื่อก่อนเขาปลูกข้าวสี่สิบห้าไร่ สี่สิบห้าไร่นะเขาบอกเลยว่าไม่พอกินปลูกข้าวสี่สิบห้าไร่ไม่พอกินแล้วเขาทำยังไง
ตอนแรกเราทำข้าวเป็นสี่สิบไร่
งั้นตอนนี้เลยข้าวไร่เลยเหลือแค่หนึ่งไร่
ครับผม
แล้วกาแฟ
กาแฟเรามีอยู่ห้าไร่ครับ
แล้วข้าวแค่เหลือแค่ไร่เดียวก็พอเลย
มันก็เรื่องพอมันก็ไม่พอหรอก
อ้าว
<laughs> เราหันมาปลูกกาแฟ
อืม อืม
เราได้ตังค์แล้วเราก็ เอาตังค์ที่กาแฟนี้ไปซื้อข้าว
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
เป็นคนพื้นที่
เป็นคนพื้นที่ครับ
อ่าทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ผมมี กาแฟกับนาขั้นบันได
นาขั้นบันไดทำมาตั้งแต่สมัยไหน
นาขั้นบันไดนี่เริ่มประมาณสองสามสามปีที่ผ่านมานี่
เอาเพิ่งเริ่มเหรอ
ใช่ใช่แต่แต่โครงการเข้ามาปีห้าห้าละ
เอาปีห้าห้า
ใช่
ปีห้าห้าคือผมเข้าไปทำความรู้จักต้องเอาเรื่องของ อาชีพด้านเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้เขาเข้าไปก่อนได้นี่ได้
เน้นที่เศรษฐกิจก่อน
เน้นที่เศรษฐกิจเอาผมมาช่วยคุณครับ
แล้วเขาตอบว่า
แล้วเขาตอบอย่าอย่านะถ้ามาเข้ามาแล้วก็ปีสองปีเข้ามาแบบมาแล้วก็บอกเข้ามาแต่ละมาแล้วมาละเนี่ยมันต้องเข้ามามาแล้วคือมันมันได้ประโยชน์
หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยถ้าจะเข้ามาถ้าสองปีคุณไม่ต้องเข้าอ่ะ
อืม แล้วคุณชัยวัฒน์ทำอะไรให้
คุณชัยวัฒน์มันจะมีอะไรพวก พลาสติกก็ใช่ น้ำประปาจากแต่ละเนี่ยผมผมเนี่ยน้ำแต่ละ ตรงนั้นตรงนั้นมีน้ำหมดเลยนะเนี่ย
ที่เขาที่เห็นเห็นนั่นน่ะ
ใช่ใช่
ทั้งหมดนั่นเลยนะ
ใช่ตรงนี้ดูดู
อ่ามีเป็นแอ่งแอ่งตรงหลุมๆนู่นนะไกลๆนู่น
ใช่ใช่ ใช่
เราทำงานเราไม่สามารถทำคนเดียวได้นะเฮีย
ครับ
เราก็ต้องมีเครือข่าย
หลังจากที่เขาทำได้เห็นไหมครับคนอื่นก็เริ่มเห็นแล้วก็อยากได้อยากเริ่มทำตามนั่นทำให้เกิดคุณค่าแบบสังคมแบบรวมที่แน่ๆคือเขาได้ค้นพบว่าการทำงานน้อยลงแต่รายได้มากกว่าเดิมมากกว่าเดิมเป็นหลายเท่าเป็นสิบเท่าเลยก็ว่าได้นั่น ไม่สำคัญเท่ากับการมีรายได้ก็คือเวลาที่เหลืออยู่เวลาเหล่านี้ทำให้เขามีชีวิตไปหาลูกไปดูแลสามีไปดูแลภรรยานั่นหมายความว่าชีวิตมีคุณภาพมากขึ้นอยากแนะนำครับโครงการต้นแบบอย่างโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่จริมตำบลแม่จริมอำเภอแม่จริมจังหวัดแม่จริม ไป ว่าไปน่านต้องน่านสิครับจังหวัดที่น่านนี่แหละครับต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของนี้ถือว่าเป็นโครงการชุมชนต้นแบบแบบหนึ่งครับที่ว่ามีความเข้มแข็งในเรื่องของความคิดเรื่องขององค์ความรู้แบบโครงการหลวงที่เน้นเรื่องราวของอาชีพสังคมสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญมีโครงสร้างพื้นฐานแน่นอนเมื่อมีกลุ่มอาชีพมีกลุ่มเกษตรกรเมื่อเขามีผลิตผลเขาต้องรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผักอินทรีย์ส่งตลาดต่างๆตลาดใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆดังนั้นการบริหารจัดการถือเป็นสิ่งสำคัญครับเริ่มตั้งแต่การวางแผนแผนการผลิตเมื่อมีผลผลิตก็ต้องมารวมกันเมื่อรวมกันก็ต้องมีการคัดบรรจุบรรจุเสร็จแล้วก็ต้องมีการวางแผนตลาดว่าจะส่งที่ไหนส่งอย่างไรผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องคิดอย่างผมแน่ๆเป็นพ่อค้าคนกลางแล้วมีส่วนต่างเท่าไหร่ตอบอย่างนี้เลยว่าไม่มีครับเราได้เห็นความดีความงามตรงนี้เป็นเรื่องราวของการใช้ความคิดเรื่องราวของการใช้นวัตกรรมเรื่องราวของการใช้เทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพเอาไปช่วยครับเป็นการสร้างความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการสร้างผลผลิตให้มีคุณภาพเรื่องราวของการใช้เทคโนโลยีเรื่องการแพ็คส่งสินค้ารวมถึงการจัดเก็บอย่างมีคุณภาพพูดง่ายๆเหมือนกับว่าเราเนี่ยเสียภาษีใช่ไหมเขาเอาภาษีของพวกเราของผมของท่านแล้วก็ไปพัฒนาเป็นเทคโนโลยีต่างๆเป็นองค์ความรู้ต่างๆเพื่อให้กลุ่มต่างๆเหล่านี้ได้มีความรู้ในการจัดเก็บสินค้ารวบรวมแล้วคัดบรรจุส่งมาถึงมือเราอย่างมีคุณภาพโดยตรงครับโดยที่สวพสไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเลยแม้แต่นิดเดียวที่สำคัญยังช่วยอำนวยช่วยสร้างสิ่งต่างๆให้เป็นไปได้เหมือนฝันเลยแต่ที่นี่คือเรื่องจริงว่าไปน่าน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นความดีใจครับที่เขาให้ผมได้มีโอกาสนั่งประหนึ่ง ซี อี โอ หรือ Chief Executive Officer ประธานกรรมการบริษัท นั่งหัวโต๊ะในระหว่างที่พวกเขามีการประชุมกัน มีการแจกแจงความคิดเห็นจากหัวหน้าสวพสเป็นประธานกลุ่มตรงนั้น แจกแจงเรื่องราวของปัญหาเรื่องราวของพื้นที่เรื่องการใช้ประโยชน์ทำให้เราได้เห็นว่าเขามีความจริงจังมีความเข้มแข็งในการทำงาน อย่างนี้นะครับทำให้เขาเจริญขึ้นเจริญขึ้น แล้วไม่ใช่แค่ชุมชนเดียวครับ ยังแบ่งปันความเจริญนี้ให้กับชุมชนอื่น ๆ อีกด้วย เป็นการสร้างรายได้ไม่ใช่แค่ตัวเอง แต่ให้กับชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงอีกด้วย พูดถึงปัญหาที่ตามมานั่นก็คือ หลังจากมีผลผลิตมีรายได้ มีชุมชนเพิ่มขึ้น แน่นอนครับ ปัญหาก็คือน้ำเมื่อมีคนมากทุกคนก็ต้องอยากใช้น้ำน้ำจึงเป็นปัญหาสำคัญ ซึ่งผมก็ทึ่งอีกเช่นกัน ทึ่งเรื่องอะไร ทึ่งในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำครับ เพราะว่าเขาสามารถจัดการทรัพยากรอื่น ๆ รวมทั้งน้ำให้กับตำบล โดยมีการปรับระบบเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ส่วนของกลุ่มชุมชน
ครับ
ที่มีการบริหารจัดการน้ำที่ที่เข้มแข็งนะครับภายใต้การการพัฒนาของสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงที่เราเข้ามาการให้การสนับสนุนเนี่ยตรงนี้เนี่ยน้ำหนึ่งฝายใช้อยู่สามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้าน
ซึ่งซึ่งมีมีการบริหารจัดการที่ที่ร่วมกันในสามหมู่บ้านเนี่ยมีน้ำหนึ่งที่มีวัดหนึ่งที่มีโรงเรียนหนึ่งที่หมายความว่าสามชุมชนเนี่ยถึงจะเป็นปกติถ้าเรานึกภาพคือหนึ่งชุมชนต้องมีหนึ่งวัดหนึ่งโรงเรียนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าชุมชนตรงนี้เนี่ยเขาจะอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่เริ่มละนะครับดังนั้นเนี่ยทรัพยากรที่เป็นตัวหลักๆเนี่ยเขาจะใช้ร่วมกันทั้งหมดเลย
ช่วงฤดูแล้งประมาณเดือนพฤษภามีนาน้ำจะไม่เพียงพอสาเหตุแต่ก่อนเรามีประปาตัวเดียวนะ
อืม
น้ำเพียงพอใช้เพียงพอ
ครับ อืม
พักหลังมีสองตัว
อืม
ก็เริ่มไม่เพียงพอแล้วให้เพิ่มตัวนี้เป็นตัวที่สาม
อืม ยังไม่พอ
ไม่พอคือคนไม่มีจิตสำนึกก็ใช้เรื่อยเปื่อยแหละเราต้องหาวิธี
อ๋อ
ใช้ยังไงให้มันมันรู้คุณค่า
ประเด็นคือปัญหานี้มันมีมาแล้ว
ครับ
อ๋อ แปลว่าทุกคนต้องรู้วิธีจัดการน้ำด้วยตัวเอง
ครับ
เราสอนวิธีการบริหารจัดการน้ำแบบนี้
ครับ
อันนี้ง่ายๆ แต่พูดถึงลึกซึ้ง
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีข้อนี้พูดถึงเรื่องง่ายๆแบบนี้
ครับ
แปลว่าน้ำไม่พอแน่ สิ่งที่เราได้เห็นอย่างน้อยที่สุด ก็ทำให้เรารู้แล้วว่า คุณครับ ผมครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ไม่จำเป็นเลยครับ ที่เราจะเรียนสูงสูงหรือจบมาจากไหน หรือมี portfolio การทำงานที่หนาปึกเป็นหลากหลายเล่มหนัก หรือว่าทำงานจากบริษัทใหญ่โตมากแค่ไหนก็แล้วแต่ เราทุกคนสามารถที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันแบบนี้ได้ จากแม่จริมครับผมมาที่บ้านถ้ำเวียงแกที่นี่เราได้เห็นเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือความเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของภูมิปัญญาชนเผ่าครับในเรื่องของสินค้าท้องถิ่นการสร้างรายได้งานหัตถกรรมนี่คือสุดยอดครับการต่อยอดถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสตรีแน่นอนครับเราไปเจอกลุ่มสตรีที่รวมกลุ่มกันเพื่อทำงานศิลปะชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหัตถกรรมพื้นบ้านเขาทำเองกันก็อาจจะไปได้ระดับหนึ่งแต่ที่นี่เขาช่วยกันทำการวางแผนระบบการตลาดมี marketing แบบมืออาชีพซึ่งเขาบอกเลยว่าที่นี่สุภาพสตรีทุกคนตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยสูงอายุสามารถเย็บปักถักร้อยทอผ้าได้ทุกคนและนี่คือสิ่งที่สำคัญคือการส่งเสริมเรื่องราวของอาชีพในทุกๆสายอาชีพซึ่งภูมิปัญญาถือเป็นสิ่งสำคัญมากครับ
ลายการ ปักผ้านี้มันมันจะเป็นเอกลักษณ์ของม้งโดยเฉพาะเราไปถึงไหนก็ถ้ารู้จากลายลายปักนี้เราจะรู้ทันทีว่าเป็นของม้งนะคะ แล้วก็พี่ดาวอยากจะให้รุ่นหลังต่อๆไปมีการสานต่อในเรื่องของผ้าปัก
ในค่ำวันนั้นเลยเนี่ยผมก็ไปเจอกับผู้นำชุมชนมาพูดถึงเรื่องกินกันบ้างอันนี้น่าสนใจมากคุณเคยได้ยินชื่อนี้ไหมครับข้าวเบลเจ้าใช่ย้ำอีกครั้ง ข้าวเบลเจ้าฟังแล้วอาจจะงงนะมันเป็นข้าวชื่ออะไรคุ้นหูไหมไม่คุ้นหูบางคนอาจจะเอ้ยเคยได้ยินที่แน่คือข้าวเนี้ยเป็นลักษณะของเมล็ดอ้วนๆอืมแต่บอกเลยว่ามันเหมือนข้าวญี่ปุ่นมากครับมีเอกลักษณ์เลยคือเขาเนี่ยมีวิธีการเก็บเกี่ยวที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นช่วงที่ข้าวเนี่ยเขาสุกออกรวงเนี่ยในช่วงหน้าฝนแล้วคนต้องรีบเก็บครับชาวบ้านต้องรีบเก็บเพราะว่ามันจะเปียกมันจะแฉะเอามาตากแดดไม่ได้วิธีแก้ปัญหาก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับเขาก็เลยเอามาคั่วซะเลยผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็เล่าให้ฟังว่าเอาข้าวมาคั่วจะได้แห้งเร็วๆไม่ต้องมาตากตามถนนให้เสียเวลาสำคัญคือมันคั่วให้หอมครับถือเป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจแล้วให้ความหอมที่อร่อยต้องบอกว่าเป็นข้าวมงคั่วอืม
แล้วก็มาแนะนำวิธีทำให้ผลผลิตทำยังไงให้เข้าได้ผลผลิตเยอะ
ครับ
หนึ่งนะครับสองนี่ ถ้าเรามีเยอะแล้วเราขอเอามาแพ็คอะไรไปขายบ้างจะมีรายได้เสริมของชุมในครอบครัวเรือน
แปลว่าส่งเสริมสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ครับส่งเสริมเอามาส่งเสริมที่เรามีอยู่แล้ว
อ่า
ว่าให้เราทำน่าจะทำอย่างนี้
พูดถึงตรงนี้แล้วต้องบอกว่าภูมิปัญญาเนี้ยนำมาต่อยอดสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นหัตถกรรมข้าวเบล่เจ้าอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างอันดีงามเป็นของดีพื้นที่สูงเลยก็ว่าได้ครับอันนี้ต้องบอกว่าชื่นชมสวพสอีกเช่นกันเขามาต่อยอดมาสร้างรายได้โดยที่ไม่ได้ส่วนต่างอะไรเลย และก่อนจะจากเมืองน่านไปทางทีมงานสวพสเนี่ยพาพวกเราไปเที่ยวที่บ้านศรีบุญเรืองครับในพื้นที่ทำงานของโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงโป่งคำอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน บ้านศรีบุญเรืองเนี่ยนะครับถือเป็นชุมชนที่เข้มแข็งเขามีผู้นำชุมชนเป็นผู้หญิงนะครับแต่แข็งแกร่งที่พูดจานุ่มหูต้องบอกว่าที่นี่เขาใช้แผนชุมชนเป็นเครื่องมือพัฒนาหมู่บ้านครับที่นี่ได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านปลอดขยะระดับประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับเปลี่ยนแนวความคิดของคนทั้งหมู่บ้านให้เป็นระบบเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมปลอดการเผานี่ครับสุดยอดว้าวเขาทำได้ยังไงว่าไปน่านเริ่มต้นเลยต้องบอกเลยว่าการที่เขาเป็นเมืองปลอดขยะได้นั้นเท้าความกันเล็กน้อยเราเป็นคนเมืองแน่นอนครับเราอาจจะนึกไม่ออกมันทำยังไงเพราะว่าปกติเราทิ้งถังขยะถังขยะก็อยู่หน้าบ้านเราก็จะมีรถขยะมาเก็บแล้วเอาไปทิ้งแทนเราถูกต้องไหมครับเราก็นึกภาพไม่ออกแต่ถ้าคนอยู่บนดอยล่ะรถขยะที่ไหนจะวิ่งขึ้นดอยลงดอยไปเก็บขยะให้ทุกวันเล่าแน่นอนมันก็คงยากครับเขาก็เผาสิครับเอ้าเผาแล้วเป็นไงมันก็เป็นเรื่องของมลพิษเรื่องของฝุ่นแน่นอนประเด็นคือนี่แหละเขาจึงต้องมีการ จัดการขยะโดยแยกขยะอย่างจริงจังจริงจังกันทั้งหมู่บ้านขยะอินทรีย์ก็คือขยะที่เป็นสิ่งของเป็นผลไม้เป็นอะไรเงี้ยเขาก็ขุดหลุมหรือเป็นเศษอาหารที่เหลือครับเขาขุดหลุมแล้วใช้ถังขยะที่เจาะรูนั่นหมายความว่ากลวงเลยครับข้างใต้เจาะลงไปฝังดินแล้วมีฝาปิดนี่แหละแล้วเขาก็ปิดฝาลงไปผมไปยืนอยู่หน้าหลุมนะต้องบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นเลยครับไม่มีกลิ่นจริงๆไม่มีกลิ่นเหม็นออกมาให้ได้กลิ่นเลย ไม่มีการรบกวนที่สำคัญคือเมื่อเวลาผ่านไปเขาทำหลายๆบ่อครับขยะหรือเศษอาหารของท่านเหล่านั้นมันก็กลายเป็นปุ๋ยซึ่งสามารถเอาไปใช้ในการเกษตรถือว่าเป็นความชาญฉลาดเป็นความชาญฉลาดในการใช้สิ่งของเหล่านี้ที่บ้านศรีบุญเรืองไม่ได้มีเรื่องนี้อย่างเดียวครับมีเรื่องสมุนไพรด้วยใช่สมุนไพรพื้นบ้านเขามีหลากหลายมากมายที่ผมประทับใจคือเรื่องของการเหยียบขางแน่นอนขางเนี่ยแหละถ้าท่านไม่เคยเห็นต้องเห็นภาพจะรู้ว่าการเหยียบขางคือการใช้เท้าไปจุ่มในสมุนไพรแล้วก็เหยียบบนแผ่นเหล็กร้อนร้อนร้อนจัดๆเลยแล้วก็มาเหยียบเราต่ออีกที โอ้โหมันวิ่งเข้าไปถึงเส้นข้างในยังจำยังนึกถึงความรู้สึกกันได้ครับมันอ้าวสุดยอดใครไม่เคยลองต้องลองรับรองด้วยว่าวิธีการนวดแบบนี้ เป็นวิธีการโบราณที่หาชมและหารู้สึกได้ยากต้องลองสัก
เฮ้
ตู้
ย โอ้ยแจ๋ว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  โอ้ยดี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 โอ้โหพ่อสุดยอดเนี่ยแจ๋ว เออสบายอะ
สรุปคือเมื่อเราเข้าใจชุมชนเข้าถึงปัญหาการพัฒนาก็จะเกิดเกิดอาชีพ ที่มีการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน เกิดคนที่มีคุณภาพมีสังคมที่เข้มแข็งสิ่งแวดล้อมมีอยู่อย่างสมบูรณ์เป็นวิถีของคนกับป่าอยู่แบบพึ่งพาอาศัยธรรมชาติไม่เบียดเบียนกันเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันเพื่อประโยชน์สุขของเราและเพื่อประโยชน์สุขของคนไทย พี่ตั๊กครับ ครับ ฮะ
เดี๋ยวจบทริปนี้ต้องไปเชียงใหม่ต่อพี่
ไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปขึ้นเครื่อง
ไป เลย เออ